สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปที่2แล้วนะครับ ขณะนี้เราก็ลองทดสอบดูนะฮะ ด้วยการ เปิดแอร์ ครับ 12,000 BTU ครับ นี่ฮะนี่คือแอร์ทำงานอยู่นะฮะ แล้วก็ สายแอร์อยู่ตรงนี้ฮะ ดูกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ฝั่งของ DC ฮะ กินกระแสอยู่ที่ 28 แอมป์แล้วครับตอนนี้ครับ กินกระแสที่ 28 แอมป์นะฮะ ดู โวลต์ก่อนฮะ ตอนนี้ กินอยู่ที่1ดูไม่ชัดเท่าไหร่นะ 223 โวลต์ นะครับ 1,036 วัตต์นะฮะ ก็ทดสอบกัน ได้ 45 นาทีนะฮะ ขณะนี้ก็ยังไม่มี ปฏิกิริยาที่มันจะ มีเสียงร้องหรือว่าเสียงแบบ ว่า ไม่ไหวหรือยังไงนะฮะ ไม่มีนะ ก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะ ในการเปิดแอร์ เราลองทดสอบใช้ดูยังไม่ได้ประกอบลงตู้นะฮะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว ใช้ แทน เจ้า TPE นะฮะ สำหรับคลิปที่2นี่ก็ คงจะพอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ